ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
แต่เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนถังซานกำลังคิดถึงแกอยู่ไง
เออ เออ ๆๆเนาะเรื่องพิษอะ
แล้วพอพอ เออ พอ พอคิดถึงเรื่องพีซปุ๊บ แล้วมองไปข้างนอกใช่ไหม แล้วก็ตัดมาที่คนเนี้ย แสดงว่าถังซานกำลังจะพุ่ง พุ่งตรงมาหาคนนี้มาปรึกษาอะไรงี้เปล่า
เออ อาจจะมาช่วย
แล้วอาจจะมาช่วยไหมอะ แล้วคนนี้อาจจะเห็นถังซาน
เออ
แล้วอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าเป็นลูกของอันนั้นน่ะ
ใช่
อา อาจจะรู้สึกว่า
ต้องจับตามอง
อย่างน้อย เอออย่างน้อยก็ต้องให้ผ่านตาคนนี้ก่อนว่า เฮ้ย
เออ
ใครอะ ให้สงสัยก่อน ให้มันมีเนื้อเรื่องไงเออ
เออ ใช่ เพื่อเชื่อมต่อกัน
ใช่ๆ
อืม
อาจ ดีไม่ดีอาจจะทำคนนี้บาดเจ็บ หรืออะไรให้คนนี้แค้นก็ได้ว่า เฮ้ย
เออ
เด็กคนนี้มาทำอะไรอย่างเงี้ย มา ช
อุ๊ย
อืม
ถ้าสมมุติถ้าถึงขนาดนี้ ถ้าตู่กู ตู่กูเยี่ยนกำลังจะแตกเนี่ย
อา แล้ว
เขาอาจจะใช้ค้อนก็ได้นะ <chuckles>
เหรอ
ถ้ามาช่วยเนี่ย เพราะถ้าเป็นวิญญาณยุทธธรรมดาสู้ไม่ได้อยู่แล้วไง
อ๋อ เฉลยเลยเหรอว่าเป็นลูกของฮ่าวเทียนน่ะ
เออ ไม่แน่นะ
<chuckles>
เออ ไอ้กระโดดสับเลยนะ เออ
อา
โอ้โฮ ก็น่าดู
ใช่ ๆ เดี๋ยวเรา recap กันก่อนนะ อีอี
อา
พี นี้เนาะ ก็
เหมือน
หลังจากที่
ต่อสู้กัน
ต่อสู้กันเสร็จแล้ว ก็คือเหมือนกับสูสี
ใช่
จนเป็นเสมอเลย คือต่างฝ่ายก็ต่างบอกว่าตัวเองแพ้แหละ
ต่างยอมแพ้
แต่ว่าก็เลยตัดสินว่าเสมอ
อืม แต่รู้สึกว่า อะไร วารีสวรรค์เนี่ยจะเป็นคนดีเนาะ เป็นคนดีอยู่เนาะเหมือนกับเป็นห่วง
อืมเหมือนเขานอบน้อมมาก คน ผู้หญิงคนที่มาประคอง ข น้องคนที่เจ็บอะ
อืม
ก็แบบพยักหน้าพยักหน้ายอมรับให้ให้ถังซานด้วยนะ
ก็เออ พยักหน้ายอมรับ ใช่
เป็นฝ่ายที่แบบไม่เหมือนอีกโรงเรียนหนึ่งอะผู้หญิงคนนั้นน่ะ
เออโรงเรียนไฟอะอัคคีโชติอะเนาะ
เออ คนนั้นไม่ยอมแบบ
เออน้องสาวอะ
เหมือนไม่ เหมือนไม่เคยแพ้ แล้วพอแพ้แล้วเหมือนเสียศักดิ์ศรีก็เลยเออ
เสีย self เออ
เสีย self ก็เลยมา อือ ลอก ๆอะไรเงี้ย
อืมแต่พี่ดีอยู่นะ พี่ก็รู้สึกพี่ดีอยู่
เจ้าไม่ใช่คน คู่ต่อสู้ของเขาหรอก
เออ
เจ้า บ กลับไปฝึกก่อน
อ ชใช่
พี่ก็ดูออกว่าถังซานเขาระดับไหน อะไรเงี้ย
ใช่
เออ จริง
โอ้โฮ ถังซานได้แยกฝึกว่ะ แล้วอย่างโหด
ใช่
ทุกครั้งที่เขากลับมาแล้วทบทวนน่ะ เขาจะเก่งขึ้นไปอีก
เขาบอกเขาพูดว่าอะไรนะว่า
ตลอด
หรือว่าจะต้องใช้ตำราของสำนักถังเรื่องพิษอะ
ค้อน อ๋อ เออ เออ อาจจะใช้ผสมผสานมาเนาะ
แล้วก็มองไปข้างนอก แล้วก็ตัดมาที่ผู้เฒ่าเลยผู้เฒ่ากำลังเจอกับดอกเบญจมาศ
เออ
ก็คือคนเนี้ย คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์พ่อแต่ก่อนเนาะ
อา
ถูก ถูกไหม คนเดียวกันเนาะ
อันไหน?
ตอนที่พ่อโดน ถูกไหม คนเบญจมาศ
ใช่ๆ ๆ ๆ ที่สู้กับพ่อสองคน
อาที่สู้กับพ่อ อีกคนหนึ่งเขาไปไหนอะเขาเขาตุยเหรอ
ไม่รู้ ไม่ ไม่น่าไอ้คนชุดดำ
ตุยเย่ยัง
ๆ อะ ไม่ยังไม่ตุย
อ๋อหายไปเนาะ
ใช่ แต่องค์สังฆราชอะตุยแล้ว
อ๋อ องค์สังขยา อโศ องค์สังฆราชอะตุย แต่ว่าคน
อืม
คนเนี้ยกับคนเสื้อดำเนาะที่เป็นคู่กัน
อีกคนหนึ่งที่คู่กันน่ะ อืม
แล้วก็เหมือนกับเขาก็ย้อนเหตุการณ์ว่า เขาอะเคยเจอกับตัด ข กับปู่คนนี้เนาะ
ใช่ แล้วสู้กัน
ซึ่งตอนนั้นปู่ก็สู้กัน แล้วก็ปู่เหมือนจะแพ้ แล้วก็เหมือนปู่อะมีคนมาช่วย ก็คือ
ไอ้นั่นแหละ
ไอ้
<chuckles>
โต โต้อะไรนะ ชื่อโรงเรียนนะ Douluo เหรอ หรืออะไร เอ๊ะสักอย่างเซียนโต่
เออ เหมือนเหมือนกับที่มี มีปัญหากับพระเอกอะ ไอ้คนนั้นแหละ
อืม ๆ มาช่วยไว้
ใช่
แกก็เลยไปติดหนี้บุญคุณเขาเหรอ หรือยังไง
ใช่ๆ น่าจะใช่
ก็เลยต้องไปอยู่กับเขาเหรอ?
ไม่แน่ใจ อืม
แล้วเมื่อกี้เหมือนตอนที่สู้กันน่ะ ไอ้คนบ เบญจมาศน่ะก็พูดอยู่นะว่า เฮ้ย ทำไมเปลี่ยนไปเหมือนแข็งแกร่งขึ้น
เร็วขึ้น
เร็วขึ้น
เออ
แล้วแกก็พูดอยู่ว่า เออ แกได้อะไรมาจากถังซานบ้าง อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อาจจะเป็นเพราะตอนแรกที่สู้กันตอนนั้นน่ะ แกติดพิษด้วยไงความเร็วก็เลยลด
อา
ทีนี้โดนถอนพิษ ความเร็วเลยเพิ่มขึ้นมาก
ใช่
แล้วมันอย่างขี้โกงเลยนะเบญจมาศ ดูปามีด มันมีดวิ่งตามเลยอะ
เออ โหดอยู่
หลบยัง ไงวะ
โหดมาก
เออ แล้วท่าสุด ท่าสุดท้ายโคตรอลังการเลย ดอกเบญจมาศอะไรไม่รู้ โอ้
ฉันเกลียดเสียงอะ
เออ ๆ
เวลาพูดน่ะ ดอกเบญจมาศ อะไรไม่รู้
เออ
แบบเวลาเรียกวิญญาณยุทธ์เสียงแกอะ
<chuckles>
ดอกเบญจมาศ อะไรอย่างเงี้ย เสียงแบบเสียงสามเออ
เออเสียงหวาน ๆ ไป
เสียงหวาน ๆ หน่อย
แล้วก็ตู่อูเยี่ยนก็ได้ใช้วิธีเนาะ รวมพลังไว้ที่กระดูกวิญญาณเหมือนที่ถังซานเคยบอก
อืม อาใช่
เออ แล้วก็ใช้เมดูซ่า
เขาพูดถึงถังซานบ่อยอยู่เนาะ เขาคิดถึงถังซานบ่อยอยู่นะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวก็มาข้างๆ
เออ คิดว่าถังซานกำลังจะโผล่มาช่วยเขาแหละ
เออ เออ
อืม โอ